นี่พวกเธอสงกรานต์ปีเนี้ยเที่ยวที่ไหนกันดีอะ
โอ้ยโจอีกตั้งนานจะรีบทำไมเนี่ย
ใช่ เอาเวลาไปติวหนังสือก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวก็เรียนไม่ทันคนอื่นเขาหรอก
พวกเธอสามคนอะ ตั้งใจเรียนกันไปแล้วรู้ไหม ตั้งใจเรียนจนลืมวันสำคัญของชาติเราไปแล้ว
จริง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 ของโจ้เลย วันสงกรานต์อ่ะเป็นวันสำคัญของชาติไทยเลยนะ
วันสำคัญเหรอ
พวกเธออะไม่เคยฟังเพื่อนเลยหรือเพื่อนเรานั่งหล่อเนี่ยเคยฟังบ้างไหม
แต่ยังไงอะนะ วันเนี้ยก็เป็นวันที่ชาวบ้านออกมาสาดน้ำเล่นเฉยๆไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนเลย และอีกอย่างอะนะ วันสงกรานต์เนี่ยก็เป็นวันที่มีอุบัติเหตุเยอะที่สุดเลยนะ หยีไม่เห็นอยากไปเลย
ใช่ เนี่ย แล้วผู้ชายส่วนมากที่ไปกันเนี่ยนะ ก็ไปเพราะว่าจะไปหาเศษหาเลยกับพวกสาวๆแล้วสิ เฮ้ยไร้สาระจริงๆเลย
ก็เพราะเหตุนี้ไง เราต้องออกมาช่วยกัน
พวกเราเนี่ยนะ จะช่วยอะไรได้
อืมใช่ พวกเรายังเด็กอยู่เลยนะ จะช่วยอะไรได้ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ไม่ยากเลย ก็ขอให้เรามุ่งมั่น ตั้งใจก็พอ
แนวนายแน่มากเลยว่ะเราเอาด้วยมา
เอาไงดีอะ
เอาก็เอา
พวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจ เย้
สวัสดีจ้าสาวๆอันแน่ๆนี่เธอกำลังดูแคตตาล็อกแฟชั่นเตรียมตัวไปงานวันสงกรานต์อยู่ใช่ไหมล่ะ มาดูเร็ว เรามีอะไรจะนำเสนอ สวยไหม เนี่ยแม่เราสั่งซื้อจากแคตตาล็อกไฮโซไซตี้เลยนะ ยังไม่พอเป็นชุดที่เกิร์ลเจใส่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย สวยไหมล่ะ
เออเราว่า
สวย
เออ ก็สวยอยู่นะจ๊ะ เออ ขอโทษนะ แต่เราว่ามันอาจจะไม่เหมาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเธอใส่ไปในวันสงกรานต์อาจจะทำให้เธอถูกกระทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะ
จริงด้วยอ่ะ เราลืมคิดไปเลย ขอบคุณพวกเธอมากนะที่เตือนเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเธอใส่เสื้อคลุมทับเนี่ยมันจะดูสวยและเหมาะสมกับเธอมากเลยนะ
แหมไม่อยากจะรู้นะเนี่ยว่าเธอก็เป็นสาวทันสมัยเหมือนกัน ว่าแต่นี่เธอทำอะไรกันอยู่
ก็พวกเรากำลังปรึกษาว่าจะไปเรียนร้อยพวงมาลัยนะสิ เอาไปให้คุณปู่คุณย่าวันสงกรานต์
ดีจังเลยอ่ะ เราไปเรียนบ้างนะ คุณปู่คุณย่าเราจะได้ภูมิใจไง
ได้
สวยอ่ะ
สวยสวย
สวย
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โจโจ้ช็อปของเรานะครับผม เรามีทุกอย่างขายครับตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ อย่างเดียวครับผมที่เราไม่มีขายคืออนาคตครับผมต้องไปหาซื้อเองนะครับผม ทำนาข้าวของครับผมไม่ต้องตกใจ ทำบ่อยครับอย่างนี้ สุดท้ายคืออยากขายนะครับผมหมวกกันน็อกครับผม ท่อ PVC ขนาด4หุ่นและ6หุ่นให้คุณเลือกได้ตามใจชอบ ปืนฉีดน้ำครับผมประสิทธิภาพแรงสูงสามารถยิงหน้าพวกคุณที่ตกใจได้นะครับผม กระบอกฉีดน้ำครับผมเรามี2สีให้เลือกด้วยกัน สำคัญที่สุดเลยครับขาดไม่ได้สำหรับสงกรานต์คือขันใหญ่ขันเล็กขันน้อยและขันกระจายร่อยครับผม
นี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
พวกปืนฉีดน้ำคันเล็กขันใหญ่อะไรเนี่ยก็พอเข้าใจอะนะ แต่ท่อ PVC เนี่ยดิเอามาทำอะไรไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
โถสาวน้อยไม่รู้ซะแล้ว เนี่ยนะ คือนวัตกรรมใหม่การเล่นสงน้ำสงกรานต์ปีนี้เลยนะรู้ไหม
ไม่รู้อะยังไง
<laughs> อยากรู้ใช่ไหมล่ะ เขาไม่รู้อะ ไปถาม Google เรา
และไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับวันสงกรานต์
อยากรู้ไหมล่ะ เอามาป้องกันสายตาพวกคุณจากน้ำและแสงแดดนี่ครับพี่น้อง
นี่โจ นายรู้ไหมว่าของพวกนี้มันทำอันตรายต่อผู้ซื้อ และนายรู้ไหมว่าของพวกนี้มันทำอันตราย และยังทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายได้ นายเคยคิดก่อนที่จะเอามาขายบ้างไหม
เจ้าก็คิดนะนี่ไงหมวกกันน็อกเอามาป้องกันเพื่อ safety
นี่นาย ถ้านายจะขายอ่ะ นายก็เอาไปเก็บไว้ใช้เองเถอะ
ครับพอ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  หยุดทะเลาะกันเถอะ เรามีภารกิจใหญ่ที่ต้องทำ
ภารกิจอะไรอ่ะ
คุณครูเคยบอกว่า รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมาจากการท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยว ก็ชอบประเพณีของไทย โดยเฉพาะวันสงกรานต์ สมัยนี้วันสงกรานต์เป็นเพียงแค่การสาดน้ำใส่กัน แต่เดิมวันสงกรานต์เป็นการปะพรมน้ำใส่กัน โดยเฉพาะผู้ชายต้องขออนุญาตผู้หญิงก่อนปะพรมน้ำ แล้วสมัยนี้ล่ะ เป็นการสาดน้ำใส่กัน โดยไม่คำนึงถึงอันตรายและนำของพวกนี้มาอีก และความงดงามของสมัยก่อนล่ะอยู่ที่ไหน
ก็จริงนะ แต่ไม่เป็นไรพวกเราจะช่วยเธอเอง
ใช่ใช่ใช่เราก็จะช่วยเธอเอง
เราช่วยด้วย
ไป
ไปกัน
เอาเดี๋ยวรอด้วยก่อนสิโจ้จะไปช่วยด้วยนะรอด้วย
ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญประเพณีหนึ่งของประเทศไทย ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างช้านาน ตั้งแต่โบราณควบคู่มากับประเพณีตรุษ จึงมีการเรียกรวมกันว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ ซึ่งหมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในความเชื่อของคนไทย ประเพณีสงกรานต์หรือพิธีสงกรานต์เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัว หรือชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปสู่สังคมในวงกว้าง โดยในความเชื่อดั้งเดิม มีการใช้น้ำเป็นตัวแทนแก้กันกับความหมายของฤดูร้อน ในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ การสรงน้ำพระที่นำสิริมงคลเพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข มีการขอพรจากผู้ใหญ่ และใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่น
เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง หลายๆ คนคงกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ส่วนหนุ่มสาวชาวกรุงคนไหนที่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ก็เที่ยวงานสงกรานต์ที่กรุงเทพเหมือนอย่างพวกเราสองคนได้ค่ะ เพราะกรุงเทพมีงานสงกรานต์สนุกๆให้เที่ยวหลายที่เลยค่ะ
ซึ่งถ้าให้ทุกท่านนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวในวันสงกรานต์ทุกท่านก็คงจะนึกถึงถนนข้าวสาร แต่วันนี้เราสองคนไม่ได้พาทุกท่านไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะคะ แต่จะพาไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าโด่งดังมากเลยทีเดียว นั่นก็คือประเพณีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งประเพณีนี้มีมายาวนานถึง 67 ปีแล้วค่ะ
ในปัจจุบันการเฉลิมฉลองในประเพณีสงกรานต์นั้น ได้ละทิ้งความงดงามของประเพณีในสมัยโบราณไปเกือบหมดสิ้น คงไว้เพียงแต่ภาพลักษณ์แห่งความสนุกสนาน แต่สำหรับใครที่อยากจะลองหาแหล่งใหม่สำหรับเล่นสงกรานต์แล้วล่ะก็ งานประเพณีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นอกจากจะได้เล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมตั้งแต่โบราณ ที่คอยให้เราซึ่งเป็นเด็กยุคใหม่ มาร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงามเหล่านี้คงอยู่ และอีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือ การประกวดสาวงาม โดยที่ในงานประเพณีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์นี้ เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของการประกวดเทพีสงกรานต์แห่งแรกในประเทศไทย ที่ไม่ว่าสาวงามคนใดก็สามารถเข้าประกวดได้
หุยดูดิหุยคลิปเราอะจะถึง 2,000 วิวแล้วนะ เพิ่งลงไปแค่แป๊บเดียวเองอะ
นี่ก็แสดงว่าพวกเราอ่ะมันจะดังแล้วสิ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
สุดยอด เจ๋งมากอะ
เจ๋งมากพวกเรา เข้าใจ